กลางดึกคืนหนึ่ง ในบ้านที่มีคู่รักกำลังมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกันอยู่ ขณะนั้นในร่างกายของผู้ชายที่ได้มีอสุจิน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินทางอยู่
เฮ้ยพวก ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย
จะไปรู้ไหมเนี่ย ก็อยู่ด้วยกัน ถามฉัน ฉันจะไปถามใคร
แล้วนี่เธอชื่ออะไรรึ
ฉันชื่อจี๊ด
ส่วนฉันชื่อจู๊ด
ใครอยากรู้ ฉันไม่ได้ถามสักหน่อย
ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าตอนนี้เราต้องไปไหนเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้ ว่ายตามทางไปเรื่อย ๆ เดี๋ยวก็รู้เอง
อ้าวเฮ้ย รอด้วย
จากนั้นอสุจิทั้งหมดก็ได้ว่ายไปจนถึงทางออกที่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการผจญภัยของเหล่าอสุจิและผองเพื่อน
รูนั้นเปิดออกแล้ว มันกำลังดูดเราไป ช่วยด้วย
ช่วยด้วย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ยจู๊ด
ฉันก็ไม่รู้ แต่มันกว้างมากเลย แถมผนังมันยังนุ่มอีกด้วย
ทันใดนั้นก็มีอีกตัวละครปรากฏตัว เขาคนนั้นคือแจ็คผู้รอบรู้ เป็นอสุจิที่มีทั้งความรู้ความสามารถมีความคิดที่ตรงไปตรงมา ได้ว่ายน้ำเข้ามาถามจูดกับจี๊ดไงหนูหนูหลงทางอยู่แล้วจ๊ะ
ใช่ครับ ว่าแต่พี่คือใครหรือครับ
ฉันน่ะเหรอ ฉันชื่อแจ็ค ฉันคืออสุจิที่โตที่สุด และก็รอบรู้ที่สุดไงล่ะ อยากรู้อะไรถามฉันได้เลยนะ
ถ้ารู้ งั้นก็บอกหน่อย ที่นี่ที่ไหน
ที่นี่น่ะเหรอ มันคือช่องคลอดของผู้หญิงไงล่ะ พวกเราน่ะออกมาจากอวัยวะเพศชาย เพื่อเข้าไปหารังไข่ของเพศหญิง โดยต้องผ่านด่านแรกนี้ไงล่ะ
แล้วช่องคลอดมันคืออะไรล่ะ
ช่องคลอดทำหน้าที่เป็นทางผ่านของตัวอสุจิเข้าสู่มดลูก เป็นทางออกของทารกเมื่อครบกำหนดคลอด และยังเป็นช่องให้ประจำเดือนออกมาอีกด้วย
ประจำเดือนคืออะไร
ถึงฉันจะเป็นผู้รอบรู้ แต่ก็ไม่ได้รู้ทุกเรื่องหรอกนะ มันก็มีบางเรื่องที่ฉันไม่ชัวร์เหมือนกัน
งั้นเราต้องไปไหนต่อล่ะ พอรู้ไหม
แน่นอนฉันรู้ เราต้องว่ายไปที่ปากมดลูก แต่ฉันไม่รู้ว่าต้องไปทางไหนนะสิ
งั้นพวกเราว่ายตามทางนี้ไปก่อนเถอะ
โอเค
จากนั้นทั้งสามก็ได้ว่ายไปเรื่อยๆ ได้เจอเพื่อนร่วมทางใหม่ๆมากมาย ทั้งที่หางยาวว่ายน้ำเร็ว ตัวที่อ่อนแอว่ายช้า หรือตัวอื่นๆ
นี่แจ็ค ตรงนั้นมันใช่ปากมดลูกไหม
นั่นแหละตรงนั้น รีบว่ายกันไปเร็ว
รอฉันด้วยสิ
ทั้งสามได้ว่ายเข้าไปข้างในปากมดลูกเพื่อเดินทางต่อ แต่ก็ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ต้องเจอนั้นจะมีอะไรบ้าง พวกเขายังคงมีความสุขในการเดินทางครั้งนี้อยู่
โว้ว สำเร็จ เราว่ายผ่านมาได้แล้ว
นี่จูดอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว ไม่ได้ว่ายผ่านมาแล้วเหรอ
ช่วยด้วย ฉันติด ว่ายออกไม่ได้
ฮ่า
ไปช่วยไอ้หนูนั่นเร็ว
ฮึบ ทำไมดึงยากขนาดนี้เนี่ย ขยับบ้างสิโว้ย
จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้ว
จากที่จูดหลุดรอดออกมาจากปากมดลูกได้แล้ว ก็ได้ถามกับแจ็คถึงเรื่องของสถานการณ์ตรงนี้ ตรงนี้ค่ะเรียกว่ามดลูก เป็นที่สำหรับการเจริญเติบโตของตัวอ่อนหรือทารก มีการขยายตัวเพื่อรับไข่ที่เตรียมจะผสมพันธุ์กับอสุจิอย่างพวกเรา หากไม่มีเชื้อเพศผู้ มดลูกก็จะบีบตัวเพื่อขับสิ่งต่างๆออกจากมดลูก หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อของประจำเดือนนั่นเอง
ไหนตอนนั้นนายบอกไม่รู้จักประจำเดือนไง
ไม่รู้สิ จู่ๆมันก็ปิ๊งเข้ามาในหัวน่ะ
หลงลืมสิไม่ว่า แล้วเราต้องไปที่ไหนต่อล่ะไอ้แก่
เราต้องไปที่ท่อนำไข่ มันเป็นเส้นทางที่จะพาเราไปหารังไข่ได้
งั้นนายนำทางเลย ฉันไม่ไว้ใจไอ้หมอนี่ให้นำทางเลยอะ
ฉันแค่ตื่นเต้นที่ได้มาดูอะไรแบบนี้เอง
เอาน่าเอาน่าไม่ต้องเถียงกัน เดี๋ยวฉันจะนำเอง ทั้งสามก็ได้ว่ายไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะไปหาท่อนำไข่ที่จะนำพาพวกเขาเข้าไปหาเซลล์ไข่ แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ามีอะไรรอพวกเขาอยู่ในการเดินทางครั้งนี้
นี่มันอะไร เหนียวจัง
อ้าช่วยด้วย ฉันโดนเมือกนี่มันติดหนึบเลยอ้า นี่นายเป็นอะไรน่ะ
จูด อันตรายอย่าเข้าไป
มันคืออะไร ทำไมตัวที่โดนถึงได้แน่นิ่งไปเลย
มันคือน้ำเมือกที่ไว้ดักจับอสุจิที่อ่อนแอ ตัวไหนที่โดนมันไปก็จะตาย ฉันถึงบอกให้ระวังไงล่ะ
มีแต่พวกอ่อนแอเท่านั้นแหละที่จะโดนอะไรแบบนี้ ฉันไปละ
เธอไปแล้วจูด รีบตามเธอไปกัน ทั้งสามก็ได้ว่ายไปเรื่อยๆ เจอน้ำเมือกมากมายที่ดักรอพวกเขาอยู่ แต่พวกเขาก็ว่ายผ่านมากันได้ เอาละพวกเราถึงที่นี่แล้วละท่อนำไข่ พวกเราแค่ต้องว่ายไปตามทางนี้เท่านั้น
แล้วจะรู้ได้ไงว่าต้องไปทางไหน มีตั้งสองทาง
ฉันจะขอไปทางขวา ฉันเชื่อว่ามันเป็นทางที่ถูกต้อง
ฉันจะไปกับนายจูด ฉันเชื่อว่านายเลือกไม่ผิด
เอางั้นก็เอา รีบไปกัน
พวกเขาทั้งสามก็ได้ว่ายไปตามทางท่อนำไข่ และแล้วพวกเขาก็เจออุปสรรคที่คาดไม่คิด มันคือฝันร้ายของพวกอสุจิที่พรากโอกาสในการไปถึงเซลล์ไข่ของเราอสุจิมานักตอนนัก
อ้าจีแจ็คหนีแล้ว
ไอ้เส้นนี่มันคืออะไรกันเนี่ยแจ็ค
มันเป็นเส้นที่ไว้ดักอสุจิไม่ให้ไปถึงเซลล์ไข่ เพื่อที่จะได้คัดตัวที่อ่อนแอ จะมีแต่ตัวที่แข็งแรงเท่านั้นแหละที่ได้เข้าไป พวกเราต้องว่ายหลบไป อย่าไปยุ่งจูดว่ายต่อไปอย่าช้า จูดหันไปมองเพื่อนอสุจิที่ได้ว่ายร่วมทางจากไป แต่เขาเองก็หยุดไม่ได้ ไม่งั้นชะตากรรมของเขาก็คงไม่ต่างจากอสุจิพวกนั้นช่วยด้วยอ้าว่ายอ้าโอ้ยอ้อ
ตาเฒ่า นั่นใช่มั้ยเซลล์ไข่
ใช่ นั่นแหละเซลล์ไข่ รีบว่ายเข้าไป
พวกเราจะได้ไปไหนต่อหรอ
จะมีแค่หนึ่งในพวกเราเท่านั้นที่ได้เข้าไป และสุดท้ายก็จะได้กลายไปเป็นทารก
แค่หนึ่งในพวกเราเหรอ
ถูกต้อง เพราะงั้นพวกเธอรีบไป ไม่งั้นได้ตายกันหมดแน่ ย่า และนี่คือเรื่องราวการผจญภัยของอสุจิน้อยทั้งหลาย